สวัสดีครับ กับข้าวนายพลวันนี้เสนอเมนู ข้าวนึ่ง มีผู้ติดตามของผมเขาเสนอมานะครับ คุณได้สิ่งนั้นเดี๋ยวนี้ มาดูอุปกรณ์กันเลยครับ วันนี้ผมใช้หม้อซึ้งสแตนเลสแท้ตาหัวม้าลายนะครับ แล้วก็จะเป็นเตาแม่เหล็กนะครับ อุปกรณ์ตัวต่อไป ถ้วยอลูมิเนียมนะครับ4 นิ้ว มาดูส่วนของข้าวกันนะครับวันนี้ผมใช้ หอมมะลิเกรด A อันนี้ข้าวไรซ์เบอร์รี่เกรด A ไรซ์เบอร์รี่นี่ดีต่อสุขภาพนะครับพวกนี้น้ำตาลน้อยนะครับ แล้วนี่ข้าวกล้องก็เหมือนกันนะครับเกรด A น้ำตาลน้อยนะครับ ซื้อมาจากแมคโคร วิธีทำนะครับ ถ้วยเราเนี่ย4 นิ้วนะครับผมจะใส่ข้าวนะครับ ข้าวหอมมะลินะฮะ ประมาณครึ่งถ้วยนะครับ ไรซ์เบอร์รี่ก็เหมือนกันนะครับ ครึ่งถ้วยเหมือนกัน ข้าวกล้องก็เหมือนกันนะครับครึ่งถ้วยเหมือนกัน แล้วถ้วยสุดท้ายเนี่ยผมจะใส่ทั้ง3อย่างเลยนะครับ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ ดูที่มันจะออกมายังไงนะครับ ต่อไปแล้วก็ ใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำนี่ให้พ้นขึ้นจาก ข้าวหน่อยเดียวพอเลยนะฮะ นี่ประมาณนี้ได้เลยนะฮะ แค่นี้พอนะครับ เนี่ย หลังจากนั้น เราก็เอาข้าวนะฮะ ไรซ์เบอร์รี่ลงมาก่อน ข้าวกล้องลงมาก่อน อันนี้ที่ผสมกันไว้นะครับ 2 in 1 แล้วก็ พระเอกเลยนะครับข้าวหอมมะลิไว้ข้างบนนะครับ ปิดฝา ลืมบอกไปนะครับเมื่อกี้เนี่ย ผมได้เติมน้ำลงไปในหม้อนึ่งนะครับลิตรครึ่งนะครับ ต่อไปผมก็จะเปิดไฟแล้วนะครับ มันจะมีเมนูของมันนะครับเมนูนึ่งนะฮะเราเลื่อนมาที่เมนูนึ่งนะครับ จะใช้เวลานึ่งครับ ประมาณ20 นาทีนะครับสุกแล้วเรามาดูกันใหม่ครับ คือข้าวนึ่งเนี่ยครับ ใช้อัตราส่วนนะครับ ข้าว1ส่วนน้ำ1ส่วนนะครับ คือผมเมื่อกี้เนี่ยผมไม่ได้ตวงให้ดูนะครับผมทำจนชินแล้วนะครับ หลังจากที่นึ่งมาแล้ว20 นาทีนะครับ เรามาดูกันครับ ก็มาดูใกล้ๆเลยนะครับโอ้โหข้าวนี่ฟูมากเลยนะครับผม อย่างนี้ถือว่าสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไฟนะครับ ข้าวนึ่งนายพลก็เสร็จแล้วนะครับ ไรซ์เบอร์รี่นี่โอ้โห เม็ดสวยงามน่าทานมากเลยนะครับข้าวกล้องก็เม็ดสวยนะครับอันนี้3อย่างนะครับ ข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่หอมมะลิ ผสมกันนะครับสภาพก็ออกมาอย่างนี้สีสันน่าทานมากเลยนะครับ อันนี้ข้าวหอมมะลินะฮะ เดี๋ยวผมจะเคาะให้เห็นเลยครับกล้องเข้ามาครับ โอ้โห เป็นเม็ดแล้วก็สวยงามมากเลยนะครับโอ้โหนี่น่าทานมากเลยครับเนี่ย ข้าวสวย แบบนี้นะฮะ หอมๆแบบนี้เนี่ยทานกับอะไรก็อร่อยนะครับ ถ้าใครชอบข้าวนึ่งนายพลก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นายพลด้วยนะครับขอบคุณครับ